สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับครัวแล้วแต่หญิงอีกแล้วจ้ามื้อนี้หญิงได้แจ่วเห็ดตะไคร้จ้า อันนี้สูตรใส่ปลาร้าอันนี้สูตรใส่บ่ใส่ปลาร้าจ้า
บ่ว่าอะไรพี่น้อง
ผักสดก็สิมีผักสะกอต
หิวข้าวครับ
หมากสะตอข้าว
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้หมากมะระขี้นกจ้าก่อนที่สิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครัวแล้วแต่หญิงหญิงหญิงติดตลกแฟนเพจ
เอาก่อน
วิจิตราขานยาด้วยเด้อจ้า มาจ้าโอ้ยเป็นตาหิวคักเนาะ เงือดไหล
หอม
ของใครของเรา แจ่วเห็ดตะไคร้ข้าวกล่องใหญ่ๆว่าซั้น
เนื้อกินยาก บักสะตอ บ่ได้แกะไว้ เอา หวานดีอยู่
สะตอข้าวแท้ สะตอข้าวแท้จ้า เม็ดก็บ่ใหญ่ดอกเม็ดตาฮักตาฮักแต่ว่าผู้ใดอยากได้สนใจ ถามได้เด้อจ้า ใส่ยากันยุงไป
ขมลำ กินนำกันจะว่ากินไผกินมัน
แซ่บคือเก่า
อ๋อบ่ปลาไปบ้านนี่ ทำไม
ผักก็หลายอย่าง
อะไรบ่เบิดพี่น้องทอดหมูก็มี
เซาไข่ไหม กำลังกินข้าวแซ่บ แกะงมอยู่นี่แกะมักสะตอของไผของมัน ปกติสิแกะไว้
ต้องแม่ง แกะเร็ว
หวานดี
ผักอันนี้ก็มี
ผักคอด ผักคอด หน่อไม้ต้มก็แซ่บ
คุยเลยพี่น้อง
มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
ฝนก็ยังสิมาพี่น้อง ฮ้องฮ่ำๆแล้ว ทำไมหวานเดียว เขาไปนำเฮ็ดเวียกกับว่ามันไอ้ยุ่ง หวานดี
กินบักสะตอจนเพลิน มักคัก
ลม ลืมข้าว
หืม
จำบ่ติด
ติด
ยุงกัด
อยากให้ยุงเอาไปไต่ มาสตอกันเพื่อน เยอะ ตุนไว้ คันบ่ได้ขายก็แกะไว้ถ้าเฮ็ดกิน บ่เสียดาย แนวมัก
อืม
คุยกินมันเบิด มื้ออื่นเช้ามาสิว่าบ่อยาก
อืม
กุลบุตรมา
แม่ ข้าจะไปส่งกระแตยังไง
แม่สวัสดีจ้า อุ้ยตาย
กระแตก็นอนนี่แหละลูก มันค่ำแล้ว มากินข้าวเร็ว
แม่ไปนอนบ่จ้าบ่มีคนหุงข้าวให้เพิ่น
เอาจะไปยังไง
ว่าจะไปส่งมันล่ะ แต่ว่าพากันเลิกกันบ่นึกว่าฝนสิตก
ไปกินข้าวก่อนลูก
จ้าเอาเลยจ้า
กินกันไหม
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
ตัวนี้ใคร
สวัสดีจ้า